สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ห้า เดือนเมษายนนะครับ ผมดอนชาเลนเบิร์กพูด ไม่ทราบว่าท่านได้เทรดในตลาดทองหรือยังนะครับอาทิตย์นี้ บางทีท่านอาจจะตกใจว่าทำไมทองที่ลงมาอย่างแรงที่เราเห็นมา สองสาม อาทิตย์แล้วนะฮะในทันทีท่านใดได้กลับทิศทางหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะถ้าท่านยัง short อยู่มากนะครับ อาจจะเป็นเหตุผลที่บางคนอาจจะขาดทุน หรือถ้าได้ดูทัน หรือมีเครื่องมือช่วย ซึ่งเราจะพูดถึงบางอย่างเช้านี้นะครับ ในเวลานี้ก็อาจจะได้กำไรในขาขึ้นที่มีเล็กน้อยแล้วนะครับเอาละครับประการแรกเราจะดูว่าจากข้างบนสุดในประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง ลงไปถึงข้างล่างอันนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ อะไรประมาณนี้นะครับเฮ้ยไม่ถึงนะครับ ขอโทษ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็ลงมาแล้วร้อยกว่าเหรียญประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เหรียญ ซึ่งถ้าเรานับจากข้างล่าง ข้างล่างสุดที่ไอ้ที่มันขึ้นอย่างนี้นะครับ มันลงมาแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่านิดหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาแล้วนะครับ เทรนด์อันนี้ก็พูดถึงว่านะครับกำลังสูงมาก price range นะครับจาก low ถึง high นะครับอาทิตย์นี้ก็คือ สามสิบ เหรียญ แล้วก็ถ้ามีพูดนับการเปลี่ยนแปลงจากราคาปิดของวันศุกร์ที่แล้วจนถึงบัดนี้ก็อยู่ในทางบวกนะครับเจ็ดเหรียญเก้าสิบเซนต์เงินสหรัฐ ถ้าเราพูดถึง Sto นะครับ มันก็อยู่ในเขต oversold นานพอสมควรนะครับ นานพอสมควรแล้วก็เริ่มที่จะโผล่โผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับ จากเขต oversold นะฮะส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ไม่ไม่เชิง oversold นะครับ มันก็คล้ายๆเกือบจะอยู่ในลักษณะแบนอยู่ในเขตศูนย์ของมันนะ แล้วก็หลายคนอาจจะงงเวลาดู volume นะครับ เพราะมันดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ไม่มี volume เลยนะครับ นั่นเหตุผลของของอันนั้นก็เพราะว่าเราเปลี่ยนกราฟของของทองนี้นะฮะ เพราะว่าเป็นตลาดล่วงหน้า แล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว สองสาม อาทิตย์มาแล้วเราก็ใช้รู้สึกว่าจะเป็นกราฟของเดือนเดือนอะไรเดือน เมษายนนะครับ แต่เวลานี้เราเปลี่ยนเป็นกราฟของมิถุนายนนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีแต่ของปัจจุบันของที่เรากำลังดูกราฟล่วงหน้า เพราะงั้นถ้าอยากจะเปรียบเทียบนะครับ ต้องย้อนกลับไปดูกราฟอันเก่านั้นนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบ volume ว่ามันพอๆกันหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเอาละครับ เราจะดูที่เรา กำลังทำบทวิเคราะห์อยู่นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เราได้พูดมาแล้วนะครับว่ามันเป็นไปได้ที่เราจะมี ราคาขึ้นมาหน่อยนะครับ ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกที่เราเห็นอันนี้เกิดขึ้นในหลายวันที่เพิ่งผ่านไปนะครับ เนื่องจากว่ามันลงมาอย่างแรงนะครับ แรงมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันคล้ายๆตรงมามากนะครับ ซึ่งในที่สุดมันก็จะทนที่เป็นอย่างนั้นนานไม่ได้ เมื่อ ที่ที่พูดถึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ โลก็คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก อาทิตย์นี้มันก็ลงมานิดนิดเดียวเองใช่ไหมครับ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประมาณ แปด เหรียญเองนะครับ เราไม่เซอร์ไพรส์นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราได้พูดอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับว่า ถึงแม้ว่าอาจจะลงมา จาก ราคา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เราดูอยู่นะครับนะครับ มันมันน่าจะเป็นไปได้ว่าแรลลี่จะเกิดจากราคาที่ต่ำกว่านี้หน่อย ซึ่งมี แรง แนวนับที่แข็งแรงกว่า อย่างเช่น อย่างเช่นนะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั้นเป็น เอส สอง ในกราฟนะครับ แต่ได้เขียนอีกนะครับว่าเราต้องคอยดูนะครับ เพราะว่ามันไม่แน่บางทีมันเจอ แนวรับพอสมควร มันก็จะเด้งขึ้นไปทันทีนะครับ ถึงแม้ว่า support หรือว่าแนวรับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสอง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง อาจจะแข็งแรงมากกว่าที่เราดูอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ในที่สุดตลาดก็ได้เจอไอ้พวก bull เข้ามา ในเขตเดียวกันของอาทิตย์ที่แล้วคือลงมาแค่แปดเหรียญนะฮะ แล้วก็พวก bull ก็เริ่มขึ้นมา แล้วก็ได้แย่งอำนาจจากพวก bear อย่างน้อยชั่วคราว ที่เรารู้ว่ามันอาจจะเป็นเป็นไปได้อย่างนั้นนะครับ ไม่ไม่ตกใจเลยนะครับ เพราะว่ามันลงมาแรงเกินไป แล้วก็เวลานี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะ correction กำลังขึ้นไปนะ ใน สาม วันที่ผ่านไป คือนับตั้งแต่ วันพุธพฤหัสศุกร์นะครับ เราคาดว่านี่เป็นลักษณะ corrective หมายความว่ากำลังปรับราคานะครับ แต่ว่าแนวโน้มใหญ่ก็ยังลงไปข้างล่างนะครับ มันมันดูลักษณะนั้นนะครับตามที่เราคาดไว้ และถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ correction ที่อาจจะดีที่สุดนะฮะพูดถึงไม่ไม่ใช่ว่าเป็นกรอบที่มันมันจำเป็นนะครับแต่ที่เราถือว่า ดีที่สุดนะฮะควรจะอยู่ในโซนประมาณวัน หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม ไปถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นั้นเป็นเขตนะครับ ซึ่งในกราฟเราก็ได้มี สองเส้นสีแดงขีดไว้นะครับแล้วก็มีลูกศรอันนี้ชี้นะฮะว่าไอ้ที่ลักษณะที่ เป็นไปได้แล้วก็สมควรที่สุดถ้ามันปกตินะครับมันก็จะเข้ามาในเขตนี้ ต่ำกว่าก็จะแสดงถ้ามันไปได้แค่ประมาณสมมุติว่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ กว่านิดนึงแล้วก็เริ่มลง ก็อาจจะมีกำลัง ที่จะลงเร็วขึ้น ยิ่งสูงขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้ราคาช้าลงในการ กลับเป็นแนวโน้มลงนะฮะเพราะงั้นนั่นเป็นสิ่งที่เราพิจารณาอยู่เป็นบางส่วน อีกอย่างหนึ่งซึ่งโดยเผอิญนะครับเส้นแนวโน้มที่เรามีอยู่นะครับมันก็อยู่ในเขตนั้นด้วย ไม่แปลกซึ่งเวลามันทะลุจากแนวโน้มมันก็จะเข้าไปในเขตใกล้เคียงหรืออาจจะไปสัมผัสก็ได้นะครับ นั่นเป็นสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์ ของเราด้วย เอาละครับ ที่เขียนไว้ข้างล่างนะครับไม่ใช่ว่า rally จะสูงกว่าที่เรากำหนดไว้นั้นไม่ได้นะครับ ตลาดก็ทำอะไรก็ได้ แต่สิ่งที่เราคาดไว้ตรงนี้นะครับก็คือสิ่งที่มีความที่เป็นไปได้สูงเป็นไปได้ปกติแล้วก็สูง นะครับเราควรจะมีข้อแม้อยู่ตลอดเวลาเมื่อเราดูกราฟนะครับ ว่าอันนี้คือปกติแต่ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะครับเราจะทำยังไงหลายคนไม่คิดล่วงหน้าเพราะฉะนั้นเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นกระทันหันเขาปรับตัวไม่ทันแล้วก็เป็นโอกาสที่จะขาดทุนเราต้องคิดล่วงหน้านะครับว่าอะไรคือปกติอะไรอาจจะไม่ปกติ แล้วก็ เตรียมตัวไปตามเรื่องนั้นนะครับเอาละครับเราจะดูกราฟหนึ่งชั่วโมงเผื่อจะได้ดู ว่าบางท่านคงได้มีโอกาส ได้กำไรมาบ้างแล้วและส่วนคนอื่นนะครับอาจจะเป็นบทเรียนว่าเราควรจะดูอะไรกันบ้างนะ อันนี้เป็นเส้นแนวโน้มลง อันนี้จะเรียกว่า short term นะครับไม่ใช่ระยะยาวแต่มันเกิดจาก high อันหนึ่งซึ่งเรามองไม่เห็นแล้วก็ลงมาแล้วก็พอดีนะครับ อันนี้ก็เส้นปะนะครับก็คือที่ราคา เคลื่อนไหวระหว่างวันที่สามสิบเอ็ด เดือนมีนามาถึงปัจจุบันนะครับนี่แหละหนึ่งอาทิตย์ของการเทรด สำหรับบางท่านนะครับผมไม่ได้เขียนไว้นะครับแต่สำหรับบางท่าน อาจจะมีแถวแถวนี้นะครับที่บางท่านอาจจะ short แล้วก็ถ้าได้ short ตรงนี้นะครับก็คงมีโอกาสได้ประมาณสิบเหรียญสหรัฐซึ่งในตลาดล่วงหน้าก็เยอะพอสมควร สำหรับสัญญาหนึ่งสัญญา พอมันเริ่มขึ้นจากอันนี้บางท่านอาจจะเห็นอันนี้นะครับมันทะลุแล้วก็ลงมาทดสอบเขตที่ breakout ของเส้นแนวโน้มอันนี้นะครับ ถ้าไวนะครับอาจจะได้อันนี้แต่มันต้องไวมากเพราะว่าหนึ่งชั่วโมงอีเองนะครับโอ้มันไปแค่ไหน ประมาณสิบเหรียญไปในชั่วโมงกว่านิดหนึ่ง บางทีไม่ทันนะฮะเพราะว่าถ้าเราคอยที่จะเข้าตรงนี้ก็สายไปแล้วแล้วก็เริ่มลง เรื่องเรื่องขาลงนะครับก็มีโอกาสอีกประมาณ ห้าหกเหรียญเหมือนกันนะครับตรงนี้ แต่โดยรู้นะครับโดยรู้นะครับว่าเริ่มมีแนวรับอยู่แล้ว ส่วนที่จะไปข้างบนนั้นนะ ก็มี breakout ตรงนี้บางท่านอาจจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าหลายคนจะเข้าตรงนี้ซึ่งมันขึ้นไปทดสอบตรงนี้โผล่ขึ้นไปข้างบนอย่าให้ตลาดหลอกท่านนะครับโผล่นิดนึงแต่ราคายังไม่ปิดบางคนก็เข้าแล้วแล้วก็มันลงขนาดนี้นะ ขาดทุน ดีที่สุดไม่ไม่ต้องเป็นหนึ่งชั่วโมงอาจจะเป็นสิบห้านาทีอะไรแบบนี้ให้มันมีราคาปิดข้างบนอันนี้จริงๆนะครับแล้วก็เริ่มที่จะโผล่ขึ้นราคาปิดอันนั้นก็เป็นโอกาสนะครับ แล้วก็เราเห็นอยู่ ถ้าพูดถึงว่านะครับ มีเส้นที่ผมเขียนไว้ตรงนี้ ถ้ามันเลยจากอันนี้ไปนะครับในใน daily มันน่าจะขึ้นไปได้ถึงที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ว่าในราคา หนึ่งพันสามร้อย กว่าเดี๋ยวกลับไปดูอีกทีนะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ กว่าหน่อยหนึ่งไปถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับเพราะเพราะวันนี้ปกติไม่จำเป็นต้องไปถึงนะครับแต่ไม่แปลกใจถ้ามันเข้าไปในเขตนี้ด้วย เอาละครับ ส่วนอื่นเราก็จะดูเรื่องเดียวเองนะครับนั่นคือ เอานี้ว่าให้ดู เพราะว่าเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแปลงในการเคลื่อนไหวของ High Low อะไรแบบนี้นะครับมีบางอย่างของ เอส หนึ่ง แล้วก็ อาร์ หนึ่ง อะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปตามเรื่องด้วยนะครับ เอาละครับมีการพูดแค่นี้นะครับอยากจะศึกษานี้ดูนะครับเพื่อจะได้ช่วยในการกำหนดการเคลื่อนไหวของท่านเพื่อท่านจะได้มีโอกาส หากำไรได้ได้คล่องกว่านะครับยังไงก็ตามขอให้ทุกคนโชคดีได้กำไรดีด้วยนะครับสวัสดีครับ